ต้องขอสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็ จะมาเริ่มขับlalamoveเป็นวันแรก ผมก็จะแนะนำว่า เพื่อนที่จะเริ่ม ขับlalamoveนั้นก็เดี๋ยวจะเริ่มไปพร้อมผมเลย วันนี้ผมเปิด มาสมัครไว้ที่จังหวัดชลบุรี แต่ชลบุรีมันก็มีงานเด้งมาบ้าง แต่มันงานเด้งมาน้อย แต่วันนี้ผมจะลองมูฟไปแถว บางบ่อบางพี ว่าจะมีงานเด้งไหม แล้วว่าจะคุ้มค่าเที่ยวไหม ว่าจะงานแรกที่งานรับจะเป็นงานอะไร เป็นงานประเภทไหน จะคุ้มกับการที่เราจะสมัครวิ่งไหม ค่าเสียเวลา ค่าเสื่อมสภาพรถเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันวันนี้ว่าวันแรก EP แรกของการเริ่มขับ วันนี้ผมจะออกประมาณบ่าย 2:15หรือบ่าย 2:30เดี๋ยวจะแวะ เติมน้ำมันแวะซื้อสายรัดเพื่อมีลูกค้าที่ เขา ของที่เขาต้องการรัดของผมเป็นรถกระบะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองไป ขับlalamoveวันแรกกัน ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับใครที่สนใจจะขับlalamoveก็ ลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันใน EP 1 ของผมนี้เลยนะครับ
ครับ งานแรกของผมก็ได้มาแล้วครับ งานจากบางปูใหม่ไปสิ้นสุดที่อเงินนะครับ ราคา 1,065 บาท อันนี้ส่ง 3 จุดนะครับ แต่ลูกค้าเขา บอกว่า ขึ้นทางด่วนได้ไหม แต่ลูกค้าเขาจะออกค่าทางด่วนให้
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมเลยเหมือนกันครับว่าการต่อรอง ค่าใช้จ่ายต่างๆ บางทีเราสามารถคุยกับลูกค้าได้ลูกค้าเขาก็เห็นใจแล้วว่าเขาก็อยากไปส่งของให้ลูกค้าเขาเร็วเขาก็เห็นใจเรา เขาก็เลยให้เราขึ้นทางด่วนแล้วเขาก็จะออกค่าทางด่วนให้เรา นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกอีกอย่างหนึ่งที่เราควร ได้กับการส่งของครั้งแรกของผมครั้งนี้ครับ นี่ ลูกค้าเขาก็คุยง่ายครับ เขาก็เคยส่งกับlalamoveมาตลอดนะครับ เขาจะเข้าใจเราดีว่าเราต้องเสียค่าทางด่วน เสียค่าอะไรพวกนี้
แล้วเขาจะปักหมุดให้เราใหม่ ราคาก็จะเหลือ 925 บาท ส่วนของที่ลูกค้าส่งมาให้ก็จะเป็น ของใช้ทั่วไปนะครับผม ระหว่างทางที่เราส่งของก็จะมีงานเด้งขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่เราไม่ได้กดรับเพราะเรารับได้ทีละงาน ส่วนตอนกลับเราก็หางานที่มันเป็นทางกลับของเราครับ นี่ผมก็บังเอิญได้งานที่เป็นบางโฉลง กับชลบุรีพอดีอีก งานนี้ก็ราคา 450 บาท อันนี้ก็เป็นลูกค้า เขาก็ติดต่อมาพอดีผมก็กดรับทัน ก็เป็นทางกลับพอดีผมก็เลยรับไว้ ครับผม รายได้รวมก็ประมาณนี้ครับ จากหักค่าคอปแล้ว หักค่าคอมแล้วก็เหลือประมาณ 1,133 บาท ก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่างน้อยเราก็ยังได้ค่าประสบการณ์ ค่าน้ำมันแล้วก็ไม่เข้าเนื้อ ส่วนค่าทางด่วนลูกค้าก็ออกให้ อันนี้เราก็เหลืออยู่ครับหักค่าน้ำมันไปประมาณ 500 บาท อันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ของเพจของผมมาด้วยนะครับว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำต่อไปวันที่ 2 ผมจะไปวิ่งและมีประสบการณ์ใหม่ๆ เราจะได้มาแชร์ให้กับ คนที่ต้องการขับlalamoveทุกคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ